สวัสดีค่ะมวยมาแล้วค่ะ มูเตทารอตมาแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักบทที่ 11 ประจำเดือนมีนาคมปี 65 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เพิ่งมาใหม่นะคะ แกะกล่องเลยก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ความรักบทที่ 11 ของคุณพิจิกนะคะ ในเดือนมีนาคม ปี 65 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออนุญาต ก็มี FC มาจากทาง YouTube ซะส่วนใหญ่นะคะ ที่ทัก ว่าค่าครูเท่าไหร่ ดูดวงราคาเท่าไหร่นะคะ ก็รีบนะคะ รีบนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนมีนาคมนี้แล้วเนี่ย หมวยจะปรับราคาขึ้นนะคะ ตามยอดผู้ติดตาม ที่มันมากเพิ่มขึ้น แล้วก็ ตอนนี้ ที่หมวยหายไปก็ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรอบข้างก็คือว่า จำเป็นที่จะต้องเคลียร์คิวนะคะ ตอนนี้คิวเยอะมาก แล้วก็ยาวเหยียดมากนะคะ หมวยเกรงใจแล้วก็เข้าใจว่าคนที่ อยากดูเขาก็อยากดูที่มันแบบว่าทันท่วงทีนะคะ คนที่แบบว่า เดือดร้อนใจก็อยากได้คำตอบเร็วๆนะคะ หมวยก็จะเป็นคนที่แบบว่า อัปเดตให้มันสุดๆแล้วก็ตอบให้เร็วมากที่สุดนะคะ ซึ่งแต่ละท่านก็ไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากเลย แต่ที่ต้องใช้เวลามากก็คือว่าระดับที่เป็นซูเปอร์ VIP ที่เหมือนแบบว่า วิดีโอคอลคุย โทรคุยอย่างนี้นะคะ หมวยจำเป็นที่จะต้องให้เวลากับซูเปอร์ VIP นะคะ ก็อยากให้เข้าใจนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คุณพิจิก อัศวินถือถ้วยค่ะ 6 ถ้วย 2 เหรียญ โอ้ จัดเมนนะคะ 10 เหรียญเลย ใต้สำรับเป็น The Chariot ค่ะ ก็ชาวพิจิกนะ หมวยขอพูดถึง ใต้สำรับ The Chariot เลยว่าคุณรู้จักคนที่คุณคุยคบอยู่ แล้วก็คนที่เป็นคนรักของคุณเป็นแฟนคุณอยู่ตรงเนี้ยมาจากทาง โลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้ ชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ รู้จักกันมาจากการเดินทางก็ได้ รู้จักกันมาแบบว่า คนที่มีความแตกต่างอ่ะคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้อีกเช่นกันนะคะ คุณพิจิกเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบ ไม่ว่าความรักอะไรจะมีอุปสรรคหรือว่าจะลำบากขนาดไหนคุณก็เป็นอัศวินที่พยายามให้คนรักของคุณเนี่ยสบายใจที่สุด นะคะถึงแม้ว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนคุณก็เก็บเอาไว้ข้างในอยากให้คนรักของเราสบาย สบายกายสบายใจเหมือนแบบทรัพยากรอะไรต่างๆคุณพิจิกก็จะพยายามหามาให้เป็นสายเปย์ตัวยงระดับหนึ่งสำหรับชาวราศี12ราศีนะคะดูแลแล้วก็ หมวยคิดว่า คุณพิจิกอ่ะ น่าจะอายุน้อยกว่าอ่ะ maybe อาจจะเป็นใน vice versa ทางกลับกันก็ได้นะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่า นะคะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุ สถานะทางการเงินต่างชาติต่างภาษาหรือว่าคนที่เหมือนแบบอยู่ห่างกันแดนไกลอย่างนี้นะคะคุณมีความรักให้เต็มที่แม้กระทั่งเรื่องเงินนะหมวยบอกแล้วนะคะตรงนี้นะคะคุณอ่ะจะไม่ปล่อยคนรักของคุณห่างคุณไปไหนจะพยายามแล้วพยายามอีกที่จะให้คนรักของคุณอยู่กับคุณนะคะแล้วก็พยายามเนี่ยค่ะ10เหรียญ ที่จะ เปิดตัวหรือว่าให้ครอบครัวของคุณได้รับรู้ว่า คบจริงคบจังนะคบคนนี้นะคะแล้วก็อยากที่จะเป็นครอบครัวกับแฟนคุณคนนี้ประมาณนี้นะคะ ให้ครอบครัวของคุณพิจิกรับรู้อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า คนรักของคุณพิจิกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ ที่หมวยหันมองไปทางอื่นก็คือว่าพยายามกดดูว่า ลูกค้ายังไงบ้างแต่ก็มีสมาธิในการเปิดไพ่นะคะไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่แม่นยำหรืออย่างไรนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ จะติ๊กนะคะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งถ้วย 9ไม้เท้าใต้สำรับเป็น7เหรียญนะคะ ก็ คุณแฟนคนรักของคุณพิจิกเนี่ย เป็นคนที่ พยายาม หาเงิน make money แล้วก็เร็วๆนี้จะได้มีการตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่างในตัวของเขาเองนะคะ ในเรื่องของความรักตัดสินใจด้วยความยุติธรรมเนี่ยแหละด้วยความมีเหตุผลเนี่ยแหละนะคะแล้วก็คงที่ ในเรื่องของความรัก ในบริบทความรักของตัวเองมาก ซึ่ง ที่ผ่านมามันทำให้ เขาอึดอัด ในเรื่องของครอบครัวก็ดี ในเรื่องการที่จะเป็นครอบครัวกับคุณพิจิกเองก็ดีนะคะ ตอนนี้เขาก็เหมือนแบบว่า พยายามเก็บเงิน แล้วก็ หาเงินมาหลายช่องทางมาก คนคนนี้ขยัน ทำงานหาเงินมากนะคะ เขาไม่ได้ มีรายได้แค่ช่องทางเดียว เท่าที่หมวยเห็นนะ เขาพยายามเนี่ย หว่านเมล็ดนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้จะพยายามเอาเมล็ดตรงไหนดี เม็ดเงินตรงไหนดี มาหาคุณพิจิก มาลงทุนต่างๆนานาในสิ่งที่เขาคิด เขา เป็นคนที่ make money เก่ง ถึงแม้ว่า เขาจะไม่ได้มีมากเหมือนเท่าคุณพิจิกและครอบครัวของคุณพิจิก แต่เขาก็มีความพยายามในการหาเงินมากพอสมควร ที่จะ มา support คำว่าความรักของเรานะคะ เขาพยายามอย่างนี้จริงๆ เท่าที่หมวยเห็นนะ แต่เขาก็ไม่ได้มีการลดละอะไรเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บ้างนะคะ เคยไหม มีโต๊ะทำงานเหมือนแบบว่า มันก็ใหญ่แล้วนะ แต่ก็ ไม่พออะไรประมาณนี้ Soulmate คุณเป็นคู่กันนะคะ คู่ที่คุยกันตอนนี้นะคะ มีการวางแผนที่จะไปฮันนีมูนกันนะ แล้วก็สิ่งที่คุณร้องขอในเรื่องของความรักตรงนี้นะคะ ได้มีความเป็นจริงนะ Past life อาจจะเป็นคนที่คนเก่า กลับมาก็ได้ Past life relationship ก็ เป็นคู่ในอดีตก็ได้นะคะ นะบ่งบอกถึงอดีต ถึงแม้ว่าเพิ่งจะรู้จักกัน แต่ก็เป็นคนที่อดีตชาติกลับมาเจอกันณตรงนี้นะคะ เป็นคู่ที่คุณได้เหมือนแบบพบเจอแล้วเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Playfulness ไปเลยค่ะ ไปฮันนีมูน ไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันนะคะ ใต้สำรับ Wedding ค่ะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแน่นอนนะคะสำหรับคู่รักของคุณพิจิกคนนี้นะคะมวยยินดีด้วยมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคำตอบของนางฟ้าจะมาการันตีอะไรบ้างเพิ่มบ้างอีกนะคะ ตื่นเต้น เห็นไพ่ Wedding ทีไรแล้วตื่นเต้นนะคะ ยินดีด้วยนะ เหมือนขออนุญาตนะคะ ไพ่มันจับวางกัน ขอเวลาสักครู่ เป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะ เขาไม่ได้คิดที่จะหวังเงินทองทรัพย์สินจากครอบครัวคุณพิจิกหรือว่าจากตัวพิจิกเลย นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีมากเท่าคุณพิจิก แต่เขาก็มีความพยายามในเรื่องการ make money มากมากพอสมควร Trust ค่ะ เชื่อใจนะ It's up to you. Let go ค่ะ Get more information นะคะ ใบสุดท้าย Remind Positive ใต้สำรับเป็น Romance ค่ะ คุณพิจิกอ่ะหมวยจะบอกได้เลยชาวราศีพิจิกทุกคนนะคะ เป็นคนที่ มีความรัก แนวโรแมนติกอยู่แล้ว เป็นความรักที่ลึกซึ้งนะคะ เป็นความรักที่รักใครแล้วรักด้วย หัวใจและจิตวิญญาณนะคะ คุณพิจิกทุกราศีจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าคนไหน broken heart เขาก็จะแบบ ลืมยาก ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ แต่หัวใจก็ยังเหมือนแบบฝันถึงรักครั้งเก่าอยู่อะประมาณนี้อะไม่นอกเรื่องนะคะ เขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในความรักนะคะ It's up to you นี่แล้วแต่คุณเลยนะคะว่าจะปล่อยเรื่องราวความรักครั้งเก่าแล้วเดินหน้าต่อไปหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าให้คุณเรียนรู้ศึกษาให้มันมากพอซึ่งกันและกันให้มากๆนะคะ แล้วก็ ให้มองความรักครั้งนี้เป็นในแนวบวกๆมุมบวกนะคะ ไม่ใช่แบบ เน้นเรื่อง บนเตียงเท่านั้นนะอ่ะ <laughs> ถ้าที่หมวยมองเห็นก็มีการแซวนิดนึงก็เหมือนแบบวางแผนไปฮันนีมูนแหละก็มันก็ต้องมีเรื่อง18บวกแหละเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผล กับคุณพิจิกบ้างนะคะ ราศีมีนค่ะ Cancer ค่ะ ราศีกรกฎ และ Libra นะคะ ชาวราศีตุล ก็ มีทั้ง ธาตุดินมาเด่น แล้วก็ธาตุลมนะคะ ราศีมีนราศีกรกฎ แล้วก็ราศีตุล ก็ดูเป็นแบบ general reading อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีพิจิกบางท่านนะคะ ก็ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ดูความ เพลิดเพลินนะคะอ่ะ มาสวัสดีค่ะ แล้วก็มาดูหมวยกับน้องดอลล่านะคะ ก็ถ้าใครอยากดูลึกดูเจาะลึกเป็นการส่วนตัวที่แม่นยำจริงๆ ก็ทักไลน์ ID หมวยมาได้นะคะ แล้วก็มาสอบถามค่าครูได้ หมวยไม่กัดค่ะ ไม่ดุนะคะ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของหมวยด้วยเนาะ มูเต Tarot by หมวยนะคะ มากดไลค์กด Subscribe มาไลค์มาแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์หมวยกันเยอะๆนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะว่าหมวยมาแล้วค่ะ มูเต Tarot by หมวยมาแล้วนะคะ ที่สำคัญปิดท้ายชาวราศีพิจิกก็ คุณมีความรักที่เต็มที่อยู่แล้ว รักด้วยหัวใจทั้งหมด เปย์ทุกอย่าง แล้วก็รักด้วยจิตวิญญาณนะคะ หมวยเชื่อว่า คุณจะได้พบเจอกับคนรักที่ดี ความรักที่ดีๆเนี่ยแหละ โดยสิ่งดีๆที่คุณยื่นมอบให้นะคะ ก่อน ก็จะได้รับรัก ไป ตอบแทนนะคะ หมวยเชื่ออย่างนั้นนะ คุณพิจิกเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ ถ้าคนไหนไม่เป็นไปตามที่คุณพิจิกตอบรับมาด้วยความปรารถนาดีกลับมาอย่างเงี้ยนะคะ หมวยก็เชียร์นะว่าไม่ต้องไปต่อนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มองเห็นค่าของคุณเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถึงขั้น wedding แล้ว ถ้า ตรงหรือไม่ตรงก็มาคอมเมนต์หมวยด้วย แล้วใครที่เหมือนแบบว่าตรงจริงๆ มีการวางแผนที่จะ wedding แต่งงานจริงๆ ก็มาคอมเมนต์บอกหมวยด้วยนะคะ หมวยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ รักษาความดี รักษาความสายเปย์ตรงนี้เอาไว้นะคะ คุณพิจิกก็ โชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ